รอสมุทรสาครสิบวันไปดูโอเค แม่ใหม่บอกว่างานมันงานสมุทรสาครเนี่ย วันนี้แม่เขียวต้องเด่น จัดไป แม่ใหม่บอกว่างานสมุทรสาครต้องเสียบเสียบเออ งานสมุทรสาครนะมันเป็นงานที่รับไว้นานแล้วก่อนที่เจนุ่นจะมาอีก มันเหมือนงานเก่าเขารับมาเป็นสิบสิบปีแล้ว แล้วราคาก็ คือสิบปีที่แล้วนั่นแหละ คือลิเกไปได้ค่าตัว วันละสามร้อย อืม เป็นว่าจะลาสิบวัน เดี๋ยวติงให้แดงขอบคุณมากครับ เดี๋ยวติงให้แดง สวัสดีนะชาด้วยนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนด้วยจ้าทุกคนฝาก ใครครับพี่เติ้ลผู้หญิงอ๋อแม่ตะเคียน นางไม้มักกะลีผลเออ มันคือเจ้าเพลวเนี่ย
สแกนครับ
คนฝากติงให้หน่อยนะ ติงกับหน่อยครับติงกับหน่อย
ไม่มีครับ
สแกนใช่ไหม
ติงกันหน่อยครับติงกันหน่อย
ห้าหน่อยไม่พี่ภู
นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า
พี่ครับ
ข้างหลัง
ได้ยังครับ
แกงพี่นุ่นมากนี่ดีกว่าสุดๆไปเลย ควงมาด้วยนะวันนี้ได้ครับผม เดี๋ยวจะควงให้แบบว่าเทพๆเลย ฝากระบบติงด้วยนะทุกคน แต่หน้าเจ้ก็อยู่นอนพอดีเนาะเจ้ จริงๆมันมีพี่นุ้ยนะพี่นุ้ยอยู่ข้างๆนี้เนี่ยไอ้หมวกเนี่ย ไอ้หมวกข้างๆเจ้อะนั่นแหละคือพี่นุ แล้วก็ข้างๆอันนี้คือผมแล้วข้างๆผมก็ พี่เจมส์ อันนี้ตอนเราไปลาสเวกัสด้วยกันนะครับตอนนั้นหน้าหนาว อันนี้ไปลาสเวกัสกัน ไปเที่ยวใช่พี่เจมส์เขาบอกเขาอยากไปไปเล่นคาสิโนที่นั่นก็ เลยพากันไป ขอบคุณหนึ่งแดงครับ ขอบคุณทีมงานเพลงเพนด้วยนะครับ ที่ ทำไมมาให้ สวัสดีครับพี่เติ้ลสวัสดีครับ อู้มาอีกสองใบแดงขอบคุณครับ ผมอ่าผมได้สิบสองใบแดงแล้ว สิบสองใบแดงแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วเอาเอาก่อนถ้าเกิดนับเงี้ยมัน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 จะเยอะไปเรานับไปอย่างเงี้ยเมื่อกี้หนึ่งนะดึงเท่าแล้วเก็บไปอ่ะมาเริ่มอีกสิบสิบใบแดงครับเริ่มอีกสิบใบแดงครับ คงหนามากเลยมาร์คโตะยัง อยากเห็นพีเตอร์เล่นเป็นพระเอกอย่า อย่าอย่า เดี๋ยวไม่ได้งานต่อเด้อ ถ้าเกิดผมเล่นแล้วจะรู้สึกว่าทำไมกูเสียตังค์มันถูกปะ จริงเหรอใครด่าเจ้ใครด่าเจ้ฉันนะ อีพวกสมองหมาปัญญานิ่ม ถ้าคณะเองโอเค แล้วมาด่าเจ้เขาด้วยเรื่องอะไรไม่เข้าใจมาอีกหนึ่งใบแดงอ่าโอเคสามแล้วสามใบแดงแล้ว พวกนี้อย่าไปใส่ใจนะอย่าไปให้ค่านะพวกนี้ ปากเหมือนตูดคำพูดเหมือนตด เหม็นแต่ไม่เป็นอันตรายปล่อยมันไปครับ อย่าไปให้ค่ายิ่งเราไปให้ค่ายิ่งเราไปให้ ความสำคัญมันมันก็ยิ่งได้ใจแต่มันก็เอาอีก เราปล่อยปล่อยเงียบเงียบเงียบไปซะเราถือซะว่า คนบ้าเซ็นสัญญาหลุดมาพูดเดี๋ยวสักวันหนึ่งพวก ทางแพทย์เขาก็จับกลับเอง นั่นโดนแบนเลยกูไม่น่าพูดเลย โดนจำกัดเลย โอเค วันนี้รอชมในกลุ่มปิดจ้าโอเคจ้า อย่าดราม่ากันมากนึกนะ บางทีก็ลิเกก็เล่นยากเลย ลิเกนะมันมันไม่ใช่ละครจะได้มันคัดแล้วเอาใหม่คัดแล้วเอาใหม่ได้อะ มันก็เล่นไปตามจังหวะตามเนื้อผ้า เมื่อคืนก็ดราม่าว่าเจ้เจ้เขาขอมานั่งเอง ก็จะกินหมูหมูหมูจุ่ม หมูจุ่มมันกินบนโรงได้ไหม คนแน่นๆอย่างนั้นอะ ต้องมานั่งอธิบายอะบางทีก็รักแต่ก็รักแบบมีสตินะ แต่ไม่เอาตัวนี้สองวันแล้วใช่ มันก็รอ งอรองวดต่อไปรอทะเบียนเติ้ลได้เลย นี่ สามใบแดงแล้วครับทุกคนสามใบแดงแล้วครับ แปลกนะแบบว่าคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมักจะรู้ดีกว่าคนที่อยู่ข้างในแบบว่า ทำไมถึงไปให้นั่งตรงนั้นทำไมถึงงั้นนะ ถามพวกฉันถามก่อนพวกฉันอยู่ในโรงพวกฉันรู้ว่าเป็นยังไง เหมือนอยู่ทุกเหตุการณ์อะ เออใช้คำว่ารักมันเออใช่พี่ ใช้คำว่าอะไรไม่ต้องอย่ารู้ว่ารักก็อย่าทำให้คนที่คุณรักลำบากใจ ปล่อยเขาเถอะเขาโตแล้วเขาไม่ใช่เด็กเขาอายุเขามีความคิดเขาจะนั่งตรงไหนเขาจะทำอะไรก็ ปล่อยเขาเถอะเนาะ บางทีไม่คุณรักนะแต่คุณก็อย่ารักให้จนเขาจนเขาอึดอัดอะ เนี่ยดูเขาไม่รักกันตรงไหนเนี่ยดูดิดูเนี่ย ดูหน้าแต่ละคนดิ ดู แต่ก็จะบอกสิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่า ตอนนี้ศาลใบแดงแล้วนะครับ <coughs> จากแต่อยากจะพิมพ์คนพวกนี้ ปล่อยเข้าไป อย่าไปคะ ไปเลยนะแดงไปขอบคุณมากครับ น้องเดินน่ารักมากเลยครับที่ดีครับ เขาเรียกว่าใช้ความรักมันต้องมาความต้องการเองเออ ติ๊งในกลุ่มมาแล้วเต้นโอเคครับเห็นแล้วครับ สวัสดีพี่แหนมจะดราม่าทุกเรื่องไม่ได้นะคะสงสารน้องๆทำอะไรอึดอัดหมด เขาถึงบอกว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะลิเกจะเล่นจะทำอะไรก็ ไม่กล้าทำเพราะกลัวดราม่า แต่ผมโชคดีผมเป็นคนที่ไม่กลัวดราม่าครับเพราะว่าผมถือว่า เรารู้ตัวเองเราเล่นข้างหน้าไปเราพูดไปงั้นแต่พอหลังโรงเราก็ ไม่ได้ทำแบบที่เราพูดจริงๆผมก็เลยใครว่าแล้วไม่ค่อยสนใจ เธอจะเอามาเอาทุกคนมาใส่ใจก็ไม่ไหวนะตายพอดี เล่นฝากแคร์โอ้โหไม่ต้องห่วงครับในโรงแคร์เจเจอยู่แล้วทุกคน ทุกคนให้ ให้เกียรติรักให้เกียรติทั้งหมด ไม่ใช่เพราะว่าเขามีชื่อเสียงนะเพราะตัวเขาเองเป็นคนดีด้วย เมื่อคืนนี้เขาวันนี้ฉันไม่เต้นนะอ้าวฉันจะรอดูเพลงพิน ฉันจะรอดูทีมงานเพลงพินไม่เต้นไม่เต้น ว่าจะนั่งเฉยกี่โมงรอดูนะ ทำไมฉันไม่เต้นนะ สวัสดีจ้าไม่เจอกันนานนะทำไมไม่มาเจอละจ๊ะ อย่าทุกคนคิดถูกและทำถูกแล้วลูกเต้น จ้องจะผิดไปหมดนิดหน่อยไม่ได้เออ ก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงมั้ยเราเรา แต่ว่าเราเราเราสั่งเขาไม่ได้หรอก เราสั่งจะสั่งเขาว่า ห้ามคิดไม่ได้หรอกแต่ว่าเราน่าจะเตือนกันได้แหละ ถ้าเกิดรักกันจริงอย่าเอาความรักคุณมาทำร้ายเรา วันที่เอ็ดมาวัดหงทองแม่จะเข้าถึงดาราดังโดออนหรือเปล่า โอ้แม่หนูไม่ดังแม่ หนูดังจริงพม่าต้องรู้จัก หนูไม่ใช่ดาราแม่หนูไม่มีผู้จัดการไม่มี หนูดังจริงต้องเป็นผู้จัดการที่ทุกวันนี้ผมยังจัดการชีวิตตัวเองไม่ได้เลย อุ้ยมาอีกห้าใบแดงขอบคุณครับเมื่อกี้มาแล้วสี่กะอุ้ยเก้าใบแดงแล้วเหลืออีกใบแดง เดี๋ยวก็มีคนพวกนี้ไม่ค่าค่าเราโฟกัสบ้านบารมีคนเรายิ้มใช่ โอ้ผมพี่ปอกแปกครับขอบคุณมากครับเก้าใบแดงแล้ว เหลืออีกหนึ่งใบแดงเลยหนึ่งใบแดง ก็ เล่นเกมเหมือนคุณดูการ์ตูนอะทอมแอนเจอรี่อะ การ เหมือนคุณดูทอมแอนเจอรี่แล้วก็ อยู่ดีๆคุณจะไปจับผิดว่าเออทำไม แมวมันตีหนูแล้วหนูไม่ตายวะ จะสนุกไหม มันจะสนุกไหม ทำไมเจอรี่มาโดนไอ้มีดฟันแล้วมันไม่เป็นไรอะมันจะสนุกไหม โดนมันสนุกพออย่าไปจับผิดอย่ามาจ้องกันเยอะ อยู่งานไกลๆเลยมันเหรอ พูดซะเห็นภาพใช่ไหม มาดูให้มันสนุกไปก็จบ วันที่สองวันที่สิบกลุ่มปิดใช่ไหมใช่ครับผมเป็นกลุ่มปิดครับ มั้งนะ แต่เป็นเขาไว้ไม่ต้องห่วง คนพวกผม support กันดีอยู่ ได้เลยแหละ ใครขับรถให้ครับนี่ หลัง
กลับมาประจำการ
หลังจากหายไปหนึ่งวัน ไปเพชรบูรณ์
กำแพงเพชร
เออกำแพงเพชรใกล้ๆเพชรบูรณ์ใช่
ไม่ไกล
ไม่ใกล้เหรอ
ไกลกว่า
แล้วใครจะบอกแล้วผมไปจำมาจากไหนว่ากำแพงเพชรบอกให้บอกว่าพวก ไม่น้อยว่าพี่ไปเพชรบูรณ์